ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง พาคุณแม่ไป ไป ไปสระผมทีเดียวจบจะเป็นไงไปชมเลย นี่ลูกว่าไงคะแม่ เห็นเนี้ยแม่อยากไปสระผมจังเลยอะ รู้สึกว่าผมแม่ มันแห้งไปแตกมากอะ ค่ะแม่ไปไปกัน หนูก็อยากไปนะคะ โอเค เดี๋ยววันเนี้ย เดี๋ยว วันเนี้ยแวะแวะซื้อแวะสั่งแก๊ปไปกินที่นั่นไหมลูก ค่ะแม่เดี๋ยวแม่ขอสั่งนะลูกจะเอาอะไรหนูจะเอาเกี๊ยวแล้วก็กับไส้กรอก ไส้กรอก ไส้กรอก ค็อกเทลหนังกรอบค่ะ ค่ะแล้วก็ข้าว แล้วก็แถมขนมขนมที่มีของเล่นนะคะขนม แอล โอ แอล ที่มีของเล่นแล้วก็มีที่แต่งตัว ได้จ้ะลูกเดี๋ยวแม่สั่งให้โอเคสั่งให้เรียบร้อยส่วน ส่วนลูกจะเอาขนมอะไรก็ได้เลยนะเลือกเลยหนูจะเอาจะเอาน้ำน้ำแดงค่ะแล้วก็ ก็หลายอันเลยไปกินที่นั่นแล้วก็สปาเกตตี้ข้าวผัดไข่ดาวค่ะ โอเคจ้ะจ้ะเดี๋ยวสั่งเดี๋ยวไปสั่งกันนะลูก ลูกโอเคเดี๋ยวส่วนแม่ก็ ส่วน ส่วนแม่ก็จะกินเลือกกินเกี๊ยวข้าวผัดแล้วก็น้ำอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอแก๊ปมาส่งก่อนนะลูกค่ะแม่ โอ้มันเนี่ยไปส่งของดีกว่า เนี่ยไปส่งของดีกว่า วันนี้ลูกค้าสั่ง สั่งของนี่ โอเคไปส่งของเลยก่อนดีกว่า ว่า ติ้งตอง เอลูกใครมาเดี๋ยวไปกับแม่นะ แม่รอหนูด้วย เอ๊ะใครมาน่ะ ของมาส่งครับ อ๋อค่ะค่ะ สัก พร้อม พร้อมเพย์หรือจ่ายเงินดีคะ เอิมนั้นสแกนจ่ายเลยก็ได้ครับ โอเคนี่ค่ะ โอนไปให้แล้วนะคะ ขอบ ขอบคุณครับนั้นผมไปก่อนนะครับ ค่ะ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  ไปลูกไป เดี๋ยวไป ไปที่ร้านเสริมสวยกันลูก ค่ะคุณแม่ ไปกันเถอะค่ะ แต่ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวไปแวะซื้อ เดี๋ยวแวะซื้ออะไรกินอีกไหมในเซเว่นน่ะ เอิมนั้นแวะซื้อค่ะแม่ เดี๋ยวไปแวะซื้อที่เซเว่นกันเถอะลูก บายเดี๋ยวแวะไปซื้อที่เซเว่นมินิมาร์ทกันลูก โอ้ยลูกจอดรถ ได้จอดรถ ไปลูกไปแวะ อืมสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับบริการนะคะ วันนี้จะเอาอะไรดีคะ อ๋อ พอดีจะเอา พอดีจะซื้ออันนี้ค่ะ โอเค นี่ค่ะ ต่อ มารับบริการใหม่ วันหน้านะคะ โอเค ไปลูก ไป ไปเซ ไปที่ร้านเสริมสวยกันเถอะ ไปลูก ค่ะคุณแม่ ไปแวะซื้ออะไรกัน กินก่อนไหมลูก อมไม่ซื้อแล้วค่ะแม่ ไปร้านเสริมสวยกัน วันนี้แม่ วันนี้แม่จะมาสระผมมาลูก เดี๋ยวลูกอะนั่งรอกินไปก่อนนะ ค่ะคุณแม่ ไปลูก ลงมา ค่ะคุณแม่ ไปเดี๋ยวนั่งรอตรงนี้ก่อนนะลูก โอเคเดี๋ยวลูกอะนั่งรอตรงนี้นะลูกเดี๋ยว เดี๋ยวแม่วางของให้นะแล้วกิน กินแล้วก็อย่าทำหกด้วยล่ะ ค่ะคุณแม่ เอิมสวัสดีค่ะเจ๊ไฝ เอิมว่าไง วันนี้ค่ะจะมาสระผมอะค่ะ โอเคนั่งเลย ค่ะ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  โอเคเสร็จแล้วอ่าเสร็จแล้วก็ เอิมเดี๋ยวไปอบไอน้ำก่อนเลย ค่ะ เฮ้ย เอิมเดี๋ยวรอให้ถึงสามชั่วโมงก่อนนะคะ กว่าจะเสร็จค่ะค่ะ สามชั่วโมงผ่านไป โอเค จืดติ้ง โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็ ก็มา มาเป่าผมใช่ไหมคะ เอิมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เมื่อเสร็จอู้เป่าเสร็จแล้วค่ะ คุณลูกค้า อ๋อ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว พร้อมเพย์หรือจ่ายเงินดีคะอืมนั้นพร้อมเพย์ก็ได้ค่ะ โอเค นี่ค่ะ เข้าแล้วค่ะ โอเค ไปลูกกลับบ้าน อืม โหนี่ผมสวยจังเลยอะ อืม เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนสำหรับคลิปนี้นะ ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย จุ๊บๆสำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บ ติดตามด้วยนะ